รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับหยิบปากกาขึ้นมาแล้ววาดไปพร้อมกันกับรายการวาดวิทย์ ล่าสุดนะครับพี่แม็กเนี่ยไปอ่านหนังสือเกี่ยวกับนิวตันมาครับก็พบว่าเขามีคู่แข่งคนสำคัญเลยนะครับแหมจะเรียกว่าเป็นเพื่อนก็ได้แหละนะฮะแต่ว่ามีความขัดแย้งกันด้านวิชาการบ้างเห็นด้วยกันบ้างเขาชื่อว่าโรเบิร์ตฮุกนั่นเองครับประกอบเลนไปประกอบเลนมาปุ๊บเอาไปส่องไม้คอกครับปรากฏว่านั่นคือครั้งแรกเลยนะครับที่เรารู้ว่าภายในเนื้อไม้นั้นประกอบไปด้วยช่องเล็กๆต่างๆมากมายและเขาตั้งชื่อว่าเซลล์ครับหลังจากนั้นนะครับก็มีการศึกษากันต่อจนพบว่าภายในเซลล์นั้นประกอบไปด้วยสิ่งเล็กๆต่างๆที่ทำหน้าที่ร่วมกันนะครับแล้วมันก็เยอะแยะมากจนตอนนี้งงสุดๆเลยครับแต่ไม่เป็นไรวันนี้เรามีตัวช่วยผู้ช่วยคนสำคัญครับก็คือครูวาเลนไทน์นั่นเองครับ วันนี้ต้องการความช่วยเหลือ
ได้เลยค่ะ
เพราะว่าบอกเลยว่าในเซลล์เนี่ยคือตอนแรกรู้แค่เซลล์ไง
อ่า
เลยอยากรู้เพิ่ม
ครูจะเล่าอย่างนี้ค่ะคำว่าเซลล์เนี่ยจริงๆแล้วมันแปลว่าห้องว่างเปล่า
ห้องที่ว่างเปล่าอืม
ใช่ในนั้นมันคือไม่มีอะไรเลย
อืม
เซลล์ที่โรเบิร์ตฮุกเขาเอามาศึกษาคือเซลล์ไม้คอก
ไม้คอกที่
มันเป็นเซลล์ที่ทำไมแล้ว
ทำไมตายอ๋อไม้คอกคือไม้แห้งๆใช่ไหมฮะอ๋อ
อืม ใช่ถูกต้องเมื่อเซลล์ตายเนี่ยมันคงเหลือแค่ผนังเซลล์คุณพี่แม็ก
อ่ะโรเบิร์ตฮุกตอนนั้นก็คือตั้งชื่อว่าเซลล์เพราะว่าเขาไม่เห็นอย่างอื่นเลยอืมนะฮะ
ใช่เขาไม่เห็นอย่างอื่นเลยก็เห็นว่ามันว่างเปล่ามันไม่มีอะไรเลยมันเป็นห้องห้องเหมือนเหมือนห้องขังเป็นตารางตารางนึกภาพออกมาเออ
อ๋อ เป็นห้องที่ว่างเปล่า อ่าใช่ไหมฮะ ห้องขังใช่ไหมฮะเล่นเกมมาเขาเรียกห้องขังว่าเซลล์เหมือนกันอืมใช่นะฮะพอเขาศึกษากันต่อมาเนี่ยเขาพบว่านอกจากที่จะมีผนังเซลล์ใช่ไหมครับแล้วมันพบอะไรมากขึ้นบ้างครับ
อ่านั่นแหละ ใช่ค่ะ หลังจากที่โรเบิร์ตฮุกนะคะได้ส่องเห็นเซลล์ก็มีนักวิทยาศาสตร์คนอื่นเนี่ยก็อยากศึกษาบ้าง
อืม อ่าฮะ
นะก็เขาก็เลยไปศึกษาเซลล์พืชเซลล์สัตว์นะคะไม่ว่าเป็นชวานกับชไลเดนนะคะก็ร่วมกันนะคะตั้งทฤษฎีเซลล์ว่าในเซลล์จริงๆแล้วเนี่ยของโรเบิร์ตเนี่ยเป็นเซลล์ที่ตายแล้ว
อ่า อ่า เซลล์ที่ตายแล้ว
แต่ถ้าเซลล์ที่มีชีวิตเนี่ยข้างในมันมีเยอะแยะเลยพี่แม็ก
มีเยอะแยะเลย
เยอะมาก
ขอแบบอันดับต้นๆที่ต้องรู้จักก่อนเลยครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันจะพูดอย่างนี้ว่าอะไรที่มีคำว่าเซลล์เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับเซลล์ของโรเบิร์ตฮุกแล้วที่เป็นเซลล์ที่ตาย
อ่าใช่
แต่ถ้าวันนี้เราจะนิยามคำว่าเซลล์เซลล์หนึ่งเซลล์เนี่ยมันก็เหมือนกับ
ครับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหนึ่งชาม
บะหมี่
อะไรเป็นเซลล์เนี่ยต้องมีองค์ประกอบง่ายๆสี่อย่างบะหมี่เนี่ยจะต้มได้พี่แม็กเราต้องมีชามก่อน
อ่าเดี๋ยวก่อน บะหมี่กึ่งสำเร็จ ต้องมีชาม
อ่ะไม่มีชามต้มไม่ได้ เราจึงเรียกชามเนี่ยว่าเป็นส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดของเซลล์คือเยื่อหุ้มเซลล์
เยื่อหุ้มเซลล์ก็เป็นอ๋อเยื่อหุ้มเซลล์เยื่อหุ้มเซลล์มาเลยเยื่อหุ้มเซลล์
เซลล์ทุกเซลล์ก็เลยต้องมี เยื่อหุ้มเซลล์พี่แบงค์นึกออกไหม ไม่มีเยื่อหุ้มเซลล์ไม่เรียกว่าเซลล์เลย
อ่านะครับ
อาสิ่งมีชีวิตบางชนิดพี่แม็กขา
ครับผม
อยากเป็นสิ่งมีชีวิตเพราะว่ามีคุณสมบัติเพิ่มจำนวนได้สืบพันธุ์ได้
อ่า
แต่ก็ไม่ใช่เซลล์เพราะขาดอะไรไปคะ
เยื่อหุ้มเซลล์โอ้นะครับไว้เธอดีไม่พอ
เยื่อหุ้มเซลล์อ่าคิดภาพตาม เอออ่ะ
<laughs> นะครับ
จากนั้นจะต้มก็ต้องมีเส้นอ่า
มีเส้น <laughs> หิวอ่ะ
เส้นก็เปรียบเหมือนสารพันธุกรรมพี่แม็กนึกภาพตามอ่า
อ๋อครับ สารพันธุกรรมเนี่ยเคยได้ยินเขาเรียกว่าอะไรนะอะไร
นะ
เอ็น เอ นะพี่วา
อย่างนี้อย่างนี้จะบอกว่าสารพันธุกรรมเมื่อก่อนมันเจออยู่ในนิวเคลียส
อยู่ในนิวเคลียส
เขาตั้งชื่อมันว่านิวคลีอินก็คืออยู่ใน in คือใน
อ๋อตายแล้ว
อยู่ในนิวเคลียส
หุยคนมีความรู้อ่ะ
ต่อมามันเขารู้ว่ามันเป็นกรดก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็น nucleic
โอ
acid เออ
้ nucleic acid
ทันไหมตอนแรกมันอยู่ในนิวเคลียสก่อนเจอในนิวเคลียสก็เลยเรียกว่านิวคลีอิน
อ่ะก็มี นิวคลีอิน
ตอนหลังมันเป็นกรดก็เลยเป็นเป็น nucleic acid คราวนี้มันยาวก็เลยเปลี่ยนตัวย่อเป็น
อื มเปลี่ยนชื่อไปเรื่อย
เอ็น เอดังนั้นเอ็น
อ๋อเอ็นเอ
เอ คือสารพันธุกรรม
สารพันธุกรรมอ๋อ
ใช่เราจะเรียกมันว่าเอ็น เอซึ่ง
เอ็นเอ
เอ็นเอ จะมีทั้งหมดสองชนิดก็คือ ดี เอ็น เอ กับ อาร์ เอ็น เอ
ดี เอ็น เอ กับ อาร์ เอ็น เอ ดี เอ็น เอ อ่ะเราเจอบ่อยมากเลย อาร์เอ็น
เออ
เอ เนี่ยไม่ค่อยรู้จักเลยครับพี่วาครับ
อาร์ เอ็น เอ เนี่ยก็เป็นสารพันธุกรรมชนิดหนึ่งที่เกิดการถอดรูปหรือการถอดรหัสจาก ดี เอ็น เอ
อ๋อแปลว่ามี ดี เอ็นเอก่อนอ่า
แปลว่ามีดี เอ็น เอ ก็จะนำมาซึ่งการสร้าง อาร์ เอ็นเอ
อ๋อ
พี่แม็กนึกออกไหมคะ
โอเค ดีเอ็น เอ แล้วนำมาซึ่งการสร้างอาร์
อ่า
เอ็น เอ แบบนี้
นึกภาพออกเออเพราะฉะนั้นเขาเลยพูดว่า
อืม
ดี เอ็น เอ
ครับ
อาร์ เอ็น เอ น้อยใจละนะมาหลังเราต้องจำเขาด้วยปาดน้ำตาอ่ะสารพันธุกรรมเปรียบเหมือนเส้นบะหมี่แต่ยังไม่ครบใช่ไหมพี่แม็กคะยังไม่สำเร็จรูปมีชา
ปาดน้ำตา <laughs> อ่าฮะใช่
มีเส้นต้องเติมน้ำซุป
เติมน้ำซุปอ๋อ
น้ำซุปก็เปรียบเหมือนสารนะของเหลวที่อยู่ในเซลล์ที่เราเรียกว่าไซโทซอล
ไซโทซอลนะครับนะครับ
อ่าและยังไม่หมดพี่แม็กเดี๋ยวไม่อร่อย
ฮะ
ต้องฉีกผงลงไป เราเรียกผงนะคะหรือออร์แกเนลที่พบในเซลล์ทุกเซลล์ว่าไรโบโซม
ผงผงมันจะเป็นแบบเม็ดเล็กๆเห่รอครับ
ใช เม็ดเล็กๆใช่ค่ะออร์แกเนลนี้ทำหน้าที่สังเคราะห์โปรตีน
อ๋อจุ๊บจุ๊บจุ๊บอืม ไรโบโซม
สังเคราะห์โปรตีน
ไรโบโซม
เซลล์ทุกเซลล์ก็เลยต้องมีองค์ประกอบอย่างนี้พี่แม็กซ์สี่อย่างเป็นพื้นฐาน standard เอาไว้
อ่ะแปลว่าถ้าไม่ครบสี่เนี่ยอดเป็นเซลล์
ไม่ได้ไม่ได้
ขอร้องฉันมีสามแล้วฉันมีสามแล้วไม่
ไม่ได้ไม่ no ไม่ ต้องเข้มแข็ง
<laughs> ต้องเข้มแข็งต้องใจแข็งนะฮะอ่า
ห้าม ใช่ค่ะ
ถ้ามีเกินกว่านี้ได้ไหมครับ
ได้เพราะว่าเซลล์ที่ไฮโซขึ้นมาอ่า
ไฮโซโอ้โห
เซลล์ที่มีวิวัฒนาการต่ำพี่แม่คะมีสี่อย่างนี้เรียกเขาว่าเซลล์เราให้เขาเป็นเซลล์เลย
ครับ อ่ะได้ละผ่านละเซลล์ละ
นะอ่าพี่แม่ลองวาดภาพตามแบบนี้ก๊อปปี้มาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
หนึ่งอย่างที่เกินมาจากข้างบนค่ะพี่แม็กแค่เพียงค่ะเราวาดเยื่อมาล้อมรอบเส้น
เมื่อกี้เราปล่อยให้ดี
อ่าเส้นมันปนกับนำการที่เส้นปนกับน้ำนะมันไม่เหมือนกับการที่เส้นเนี่ยมีเยื่อมาหุ้ม
เอ็น เอกับ อาร์ เอ็น เอ เนี่ยลอยตุ๊บป่อง้อ๋อนี้ อื
เมื่อไหร่ก็ตามที่สารพันธุกรรมมีเยื่อมาล้อมรอบเราเรียกก้อนนี้ว่านิวเคลียส
ม ป๊าบ พี่วาบอกว่ามันอยู่ในนิวเคลียสใช่ไหมอื่
ใช เพราะเยื่อมันล้อมรอบเอาไว้
ม ครับผมทีนี้เราเราเรียกทางก้อนนี้เลยไหมเรียกทางก้อนนี้ว่านิวเคลียสใช่ไหมครับอืม
แต่ถ้าเซลล์ไหน ใช่เราเรียกทั้งก้อนนี้ว่านิวเคลียสแต่ถ้าเซลล์ไหนค่ะคุณพี่แม็ก
ครับ
ที่ยังไม่มีเยื่อ
ครับ
เราจะเรียกสารพันธุกรรมที่ล่องลอยในน้ำว่านิวคลีออยด์ก็คือเป็นเซลล์ชั้น
นิวคลีออยด์ล่องลอยโอ้โห
ใช่ฉันจะนิวคลีออ
โอ้
ยด์ร่องรอยเนี่ยนึกออกไหมอ่าแสดงว่าเซลล์บนโลกนี้เลยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มไหมคะ
ได้ สองกลุ่ม
ก็คือเซลล์ที่ยังมีวิวัฒนาการไม่เยอะก็คือมีสี่อย่างครบแหละให้เขาเป็นเซลล์ละ
อ่ะได้ละ
ก็เป็นเซลล์ที่ไม่มีนิวเคลียส
ไม่มีนิวเคลียสอ๋อ
อ่าแต่เซลล์ที่ไฮโซขึ้นมา
อ่ะ
เซลล์ที่มีเยื่อมาล้อมรอบก็เป็นเซลล์ที่มี
นิวเคลียส
นิวเคลียส ที่ไม่มีนิวเคลียสค่ะเขาจะเรียกเซลล์กลุ่มนี้ว่าเซลล์แบบโพคาริโอตนะโพ
โพคาริโอตคำว่าโพนี่มันน่าจะแบบ
โปร แปลว่าก่อนพี่แม็กเออเป็นคำว่าก่อนและคาริโอแปลว่านิวเคลียส
ก่อนใช่ไหมฮะอ๋อก่อน โอ้
ก่อนมีนิวเคลียสก็คือยังไม่ม
ยังไม่มีนิวเคลียสีโพคาริโอตอีกรอบนึงครับโพแปล่ว่าอะไรนะฮะ
ใช ก่อน
และคาริโอตก็คือ
นิวเคลียส
โอ้ยังไม่มีนิวเคลียสนั่นเองนะครับ
ใช่ก็คือเป็นเซลล์ชั้นต่ำ
โพคาริโอตนะครับ
ค่ะ
ก็คือก่อนที่จะมีนิวเคลียสนะครับ
เขาจะจัดอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าอาณาจักรโมโนรา อาณาจักรของสิ่งมีชีวิตพี่แม่ค่ะ
อ่าฮะ
เราจะแบ่งออกเป็นห้ากลุ่ม
ห้ากลุ่ม
กลุ่มแรกคืออาณาจักรโมโนรา
เอานี่กลุ่มแรกคือแบบว่าต่ำต้อยสุดเลยไหมเนี่ยอ๋อนะฮะ
ใช่ต่ำต้อยสุดเลยเพราะว่าองค์ประกอบของเซลล์เขายังไม่มีนิวเคลียสเพราะเราก็ต้องจำว่าไม่มีนิวเคลียสไม่มีนิวเคลียสเก่งมากอาณาจักรโมโนรา
นิวเคลียสนะครับ นิวเคลียสไม่มีนิวเคลียสนะฮะ มอนโอ้โหเข้าจังหวะมากเลยอ่ะ
มีแบคทีเรียสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน
อันนี้เริ่มไม่เข้าละนะฮะ
มีแบคทีเรียกับสาหร่ายสีเขียว
เขียวแกมน้ำเงิน
สาหร่ายกลุ่มอื่นเขามีนิวเคลียส
ครับ เขามีนิวเคลียส
เขาจึงอยู่อาณาจักรอื่น
ว้ายตายรับแบ่งแยก
แต่สาหร่ายสีเขียวน้ำเงินน่ะเขาไม่มีนิวเคลียสพี่แม็กนึก
เขาอยากแต่เขาอยากเป็นแบบสาหร่ายด้วยกันนะ
แต่เขาอยากเป็นสาหร่ายสาหร่ายสีเขียวน้ำเงินน่ะเขาไม่ใช่สาหร่ายเขาเป็นแบคทีเรียเพราะเขาไม่มีนิวเคลียสก็เลยเรียกเขาอีกชื่อหนึ่งว่าสีเขียวแกมน้ำเงินเนี่ยเรียกว่าไซแยนอ่า
แบคทีเรีย อ๋อไซยาน
ก็เรียกว่าไซแยนก็เป็นไซยาโนแบคทีเรียให้เขาลืมว่าตัวเองอ่ะไม่ใช่สาหร่าย
อ๋อตกลง แต่เขาแต่เขาเป็น
แต่เขาสังเคราะห์แสงได้ไงเขาเลยเข้าใจว่าเขาเป็นสาหร่าย
อ๋อแต่คือเขาเป็นแบคทีเรีย
เขาเป็นแบคทีเรียต้องให้เขาเป็นแบคทีเรีย
แต่เขา เขาจะคล้ายๆสาหร่าย
คล้ายๆถึงจะคล้ายแต่ก็ไม่ใช่อยู่ดี
แล้วเขาบอกว่าขอขอเป็น ก็ไม่ใช่ตาย
ลงไป
<laughs> เขา
คราวนี้เซลล์ที่ดีขึ้นมาค่ะมีวิวัฒนาการสูงขึ้นมาก็เป็นเซลล์ที่มีนิวเคลียส
นะฮะ นิวเคลียสนิวเคลียสเริ่มมาแล้วครับตอนนี้
อ่าเราเรียกเซลล์กลุ่มนี้ว่ายูแคริโอก็คาริโอแปลว่าอะไร
นิวเคลียส
นิวเคลียสยูแปลว่าแท้จริง
ว้าวตายโอ้อันนี้เขาก็ยังเรียกว่าเป็นอาณาจักรอะไรนะครับพี่วา
สิ่งมีชีวิตที่มีนิวเคลียสแล้วก็จะมีกลุ่มย่อยออกไปอีก
อ๋อคือไม่ได้แบบว่าเป็นมอเนล่าอย่างเดียวละ
ไม่มีนิวเคลียสเนี่ยคือโมเนราอย่างเดียวแต่ถ้ามีนิวเคลียสเนี่ยเขาจะแบ่งย่อยออกเป็นอีกสี่กลุ่ม
มอเนล่าอย่างเดียวอ๋อโอเค อีกสี่กลุ่ม
อ่าพี่แม็กเริ่มอยากรู้ยัง
เอาคร่าวๆเลยอยากรู้เลย
อ่ะคร่าวๆเลยวิวัฒนาการดีกว่าอาณาจักรมอโนราคืออาณาจักรโปรติสตา
โปรติสตาโอ
โปรติสตาเนี่ยคืออาณาจักรที่เขาบอกว่าเป็นอาณาจักรแห่งความหลากหลายพี่แม็ก
้ หลากหลายนะครับ
มันคล้ายทุกอย่างแต่ก็ไม่ใช่สักอย่างโอ้ยถึงจะคล้ายแต่ก็ไม่ใช่อยู่ดี
ฮะ แต่ก็ไม่ใช่อยู่ด
นะคล้ายพืชนะคล้ายสัตว์คล้าย
โอ้ นะฮะ
ลา
คล้ายพืช
ใช
คล้าย่สัตว์คล้ายลาเอ้ามันก็จะครบแล้วนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ คล้ายไงแต่ยังไม่ใช่คล้ายอ่ะ
คล้ายแต่ไม่ใช่ คล้ายแต่ไม่ใช่พืชคล้ายแต่ไม่ใช่สัตว์
ใช่ ใช่
และเธอก็ไม่ใช่ลาด้วยฉันเป็นอะไร
ใช่ไม่ใช่อะไรเลย
ฉันเป็นอะไร
<laughs> ไม่มีอะไรอยู่เลยต้องอยู่กลุ่มโปรติสตา
โปรติสตานะครับโอเค
อ่า ก็เลยเป็นอาณาจักรแห่งความหลากหลายนะคะอาณาจักรเขาจะเรียกว่า kingdom
นะครับ
อาณาจักรที่สองคือจาก
ด้อมไงด้อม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 อืม
โปรทิสตาอาณาจักรโปรติสตาเป็นอาณาจักรแห่งความหลากหลายคล้ายสัตว์เขาเรียกว่าโปรโตซัว
ครับ คล้ายสัตว์คือโปรโตซัว่
อาโปรโตซัวเนี่ยคล้ายสัตว์เพราะเป็นคุณสมบัติของสิ่งมีชีวิตคือเป็นผู้บริโภค
อืม เพราะมันไปกินชาวบ้านเขา
ใช่เป็นผู้บริโภคแต่ก็ไม่ใช่เพราะคุณสมบัติของสิ่งมีชีวิตที่จะเป็นสัตว์ได้ต้องมีเซลล์หลายเซลล์เรียกว่าเนื้อเยื่อ
อ๋อ ครับ อ๋อแสดงว่าโปรติสตานี่คือเซลล์เดียว
ใช่มีหลายเซลล์ใช
อ๋อเธออยู่คนเดียวอ๋อ
่ โปรโตซัวก็เลยเรียกว่าสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวแต่บางครั้งในหนังสือเรียนอาจจะใช้คำว่าสัตว์เซลล์เดียว
เซลล์เดียวนะครับ สัตว์เซลล์เดียว
จริงๆสัตว์เซลล์เดียวไม่ใช่สัตว์
แต่อันนี้งงมากเลยเพราะอ่านบางทีก็บอกว่าสัตว์เซลล์เดียวบางทีก็บอกว่าสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวตกลงเราต้องเรียกว่า
อ่ะต้องจะให้ถูกต้องต้องเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว
อ๋อสิ่งมีชีวิตแค่เซลล์เดียวนะครับเพราะว่ายังไม่ใช่สัตว์
ใช่ ยังไม่ใช่แต่ต้องต้องบอกอย่างนี้พี่แม็ก
โอเคเธอยังไม่ใช่ ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเรียนสัตววิทยาเขาก็มีการเอาโปรโตซัวมาศึกษาด้วย
ครับ อืม
ก็เลยนึกออกไหมมันมีความซับซ้อนแต่ว่าตอนนี้เราก็แบ่งชัดเจนให้เขาเป็นแค่สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวแต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นสัตว์ชั้นต่ำวิวัฒนาการต่ำแบบนี้ค่ะอ่ะโปรโตซัวคือสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวสามตัวดังๆพี่แม็กค่ะที่เป็นโปรโตซัวอะมีบายูกลีนาพารามีเซียมแต่เขียนว่าอะโมอีบาพี่แม็กค่ะ
ครับ อืม อ่า ครับผม เซลล์เดียว อันนี้คือแบบฮอตเลยนะ อะโมอีบา
ใช่อะมีบายู
นะฮะ หน้าตามันเป็นยังไงอะครับพี่วา
กรีนาและน้องพารามีเซียมเขาเป็นตัวอย่างนี้ค่ะพี่แม็กรูปร่างของเขาจะแบบเหมือนไข่ดาว
มีเซียม อ๋อ เหมือนไข่ดาว
มีลักษณะเด่นคือเขาสามารถยื่นเท้าเทียมนะคะเรียกว่าเทียมจะเรียกเราจะเรียกว่าสูโด
อ่ะฮะ อ๋อซูโดน่
อาสูโดพี่อดก็คือเท้าเทียม pod ก็คือเท้า
เท้าเที ยมปุ๊บ คือพอหิวปุ๊บเนี่ย
มันก็จะเออยื่นไปเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นคนที่กินคนอื่นใช่ไหมพี่แม็ก
ยืดเลย โว้ นะฮะ เสร็จฉันอ๋อใช่เพราะว่าบอกว่า
อ่า
เรียกว่าสัตว์เซลล์เดียวเพราะมันทำตัวเหมือนสัตว์อืม
ใช่ทำตัวเหมือนสัตว์เพราะว่าเป็นผู้บริโภคอ่า
อืม
ตัวที่สองชื่อว่ายูกรีนาค่ะยูกรีนาก็จะ
ยูกรีนา
เป็นอย่างนี้อ่าเป็นโปรโตซัวรูปหัวใจใช่ไหมน่ารักแล้วก็จะมีหางยาวๆหนึ่งอันเรียกว่าแฟกเจลลัม
ว้าตายแล้วอะ เกิดเป็นความรัก อ๋อฟักเจลัมนะครับ
ใช่ค่ะสามารถใช้ในการโบกพัดนะเคลื่อนที่แต่ยูกิน่าเนี่ยแปลกมากเป็นโปรโตซัวนะเป็นผู้บริโภคนะ
อื ม ครับ โปรโตซัวเป็นผู้บริโภคอ่ะฮะ
ใช่แต่เขาสามารถสังเคราะห์แสงได้เพราะเขามีคลอโรพลาสต์อุ้ย
โอ้ความสามารถหลากหลายนะฮะเนี่ย
เป็นโปรโตซัวที่มีข้อยกเว้นทำตัวได้เป็นทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค
อ๋อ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  บริโภคเพราะฉันคันจะมาเรียกเขาว่าเป็นสัตว์อย่างเดียวปุ๊บเนี่ยก็ไม่ได้งอนฉันทำได้สองอย่างนะ
โอ้งอนงอนในทุกอย่างจะมีข้อยกเว้นใช
แล้วเขาชอบข่มอ่าชอบข่มอะมีบาด้วยเวลาเจอกันคือแบบว่าฉันดีฉันเก่งกว่า
่ ใช่ ดีกว่า <laughs> แล้วตัวสุดท้ายค่ะพารามิเซียมจะรูปร่างเหมือนรองเท้าแตะพี่แม่ขา
อ่าฮะ รองเท้าแตะ
นี่ค่ะเป็นเท้าเป็นรองเท้าดูออกไหมอ่า
อ๋อเหรอ อ่าฮะ รองเทา
เป็นรองเท้า
จื
ใช่แล้วก็จะมีขนเล็กๆรอบตัวเลยนะคะเขาจะเรียกว่าซีเลีย
อ ซีเลียขนนี้มันช่วยอะไรบ้างครับ
อ่า ใช้ในการเคลื่อนที่นะโบกพัดอาหารได้หมด
อ๋อโบกพัดโบกพัดอืม
นะคะก็อะมีบาเนี่ยก็จะเคลื่อนที่โดยใช้เท้าเทียมขยับเยื่อหุ้มเซลล์ไปเลย
ครับ ครับ
นะยูกิน่าก็ใช้แฟกเจลัมยาวๆโบกพัดนะส่วนพารามิเซียมก็ใช้ขนเล็กๆเนี่ยโบกพัด
อืม อืม
แต่โครงสร้างภายในไม่ว่าจะเป็นแฟกเจลัมหรือยูซีเลียเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ
ครับ แต่เขาก็เก่งนะเขามีแค่เซลล์เดียวอะแต่เขาก็
อ่าแต่เขาดำรงชีวิตได้อ่าเก่งมากเลย
เออดำรงชีวิตได้นะฮะเก่งมากเลยนะฮะ
อ่ะไปกลุ่มที่สองคล้ายพืชเราเรียกว่าสาหร่ายค่ะ
ครับผม ขายพืชก็จะอ๋อ
ใช่
คล้ายนะให้ไปอยู่โอเค
คล้ายแต่ไม่ใช่นะดังนั้นสาหร่ายก็ไม่ใช่พืชอยู่ดีนะคะ
อ้าว <laughs>
ถึงจะคล้ายแต่ก็ไม่ใช่อยู่ดี
แต่เขาก็ยังไปข่มแบคทีเรียตัวหนึ่งอ่ยู่
ใช เขาก็ยังไปข่มสาหร่ายสีเขียวแกนน้ำเงินเพราะเขามีนิวเคลียส
ว่าฉันดีกว่าอืม ครับผม
สาหร่ายเนี่ยมีความคล้ายพืชมากหนึ่งคือพืชเนี่ยจะมีผนังเซลล์พี่แม็ก
ครับ อ่าฮะ
สาหร่ายก็จะมีผนังเซลล์เหมือนพืชเลย
มีผนังเซลล์เหมือนกัน
ใช่และก็จะสังเคราะห์แสงได้
สังเคราะห์แสงได้
มีคลอโรพลาสต์
อ๋อโอเค
ใช่ทำตัวทุกอย่างเหมือนพืชแต่ไม่ใช่พืช
อ๋อเหรอฮะ
เพราะสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืชกับสัตว์เนี่ยมีวิวัฒนาการสูงค่ะมีหลายเซลล์รวมกันเรียกว่าเนื้อเยื่อแต่สาหร่ายไม่มีเนื้อเยื่อก็เลยไม่ใช่พืชน่าสงสารมาก
เนื้อเยื่อ อ๋อ อ๋อสาหร่ายไม่มีเนื้อเยื่อ น่าสงสารไปไม่ถึง
และอีกคุณสมบัติหนึ่งก็คือสาหร่ายเนี่ยจะต้องกับสัตว์นะพืชกับสัตว์เนี่ยเขาจะมีระยะในการดำรงชีวิตชื่อว่าระยะ
ครับ
เอ็มบริโอ
ระยะ เอ็ม บี โอ อันนี้คุ้นคุ้นเหมือนกับเกี่ยวกับการตั้งท้องเริ่มต้นอะไรสักอย่าง
ใช่ อ่าใช่มีการแบ่งเซลล์เป็นระยะเอ็มบริโอแต่สาหร่ายกับโปรโตซัวไม่มีโปรโตซัวก็ไม่ใช่สัตว์สาหร่ายเนี่ยมันคล้ายๆพืชแต่ไม่ใช่พืชคุณสมบัติที่เหมือนพืชคือเป็นผู้ผลิต
แบ่งเซลล์อ๋อ ไม่มี อ่ะฮะ ต้องเป็นอ๋อคือมีการเป็นผู้ผลิตอาหารได้เหมือนกัน
ใช่แล้วก็มีผนังเซลล์
แล้วทีนี้สาหร่ายที่คดีมันมีสาหร่ายสีอ่ะเขียวกันน้ำเงินไปละหนึ่งสาหร่าย
อ่าแต่สาหร่ายจริงๆแล้วมันมีสามสีค่ะ
สามสีมี
แดงเขียวน้ำ
แดงเขียวน้ำเงิน
น้ำตาล
เอาน้ำตาลอ๋อแดงเขียวน้ำตาลโอเคครับสาหร่ายคล้ายพืชแต่ไม่ใช่พืชนะครับ
<laughs> เขียวน้ำตาลอ่า ใช่ อยู่ดี สาหร่ายสีแดงก็ red algae
เรดนะฮะเป็นโปรติสตาแล้วแบบว่าคล้ายราล่ะครับพี่วา
คล้ายราเขาจะเรียกว่าราเมือกค่ะ
ราเมือกโอ้โหอันนี้วาดยากแน่ๆเลยราเมือก
อ่าราเมือกก็จะมีรูปร่างคล้ายกับอะมีบา
มา คล้ายๆอะมีบาเลย
เพราะเขาสามารถยื่นเท้าเทียมได้
อ๋ มีความสามารถ
ราเนี่ยถ้าเป็นราเนี่ยค่ะเขาจะอยู่อาณาจักรที่สามค่ะพี่แม็กซ์ชื่อว่าฟังใจ
อ๋อฟังใจอ๋อตกลงฟังใจที่เคยแบบคุ้นคุ้นหูนี่คือแปลว่าลา
ฟังใจคือรา
ลาเมือกยังไม่ใช่ลาแต่เขาขึ้นชื่อว่าลาแล้วนะ
ใช่ เขาเป็นผู้ย่อยสลาย
ย้อนกลับไปตั้งแต่แรกก่อนเลยว่าอยู่โปรติสตาได้เนี่ยคือมีความหลากหลาย
อ่า ใช่
แล้วก็จะคล้ายสัตว์
คล้ายคือไม่รู้จะจัดอยู่ในกลุ่มไหนอ่ะก็ต้องเลยมาอยู่รวมกัน
แต่ว่าอ่าแต่ว่าคล้ายสัตว์แล้วก็คล้ายพืชคล้ายลาแต่ก็ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
คล้ายสัตว์คล้ายพืชแล้วก็คล้ายรา ยังไม่ใช่คล้ายสัตว์เพราะเป็นผู้บริโภคคล้ายพืชเพราะเป็นผู้ผลิต
อ๋อ อ๋อ
และคล้ายราเพราะเป็นผู้
อ่าฮะ
ย่อยสลาย
ผู้ย่อยสลายนะครับ
แสดงว่าอาณาจักรนี้หลากหลายมากทำได้ทุกอย่างในระบบนิเวศ
อืมหลากหลายมาก งั้นเดาเลยว่าพวกนี้ถ้ามีวิวัฒนาการขั้นที่สูงนี่ก็จะต้องกลายเป็นพวกสัตว์แล้ว
ใช่ค่ะก็กลายเป็นอีกสามอาณาจักรที่เหลือ
นะฮะเป็นพวกพืชละ อืมนะฮะทีนี้ไอ้เรื่องของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงครับพี่วาครับตอนนี้อ่าถ้าถ้าพวกอ่าที่คล้ายสัตว์เขาสังเคราะห์ด้วยแสงเองไม่ได้และพวกที่คล้ายราก็สังเคราะห์แสงด้วยเองตัวเองไม่ได้ก็จะมีแค่อันนี้ที่สร้างอาหารได้อ๋อโอเคครับผมนี่คือโปรติสตานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ สั่งใช่ค่ะ ใช่ค่ะลาเมือก
ทั้งหมดที่เราพูดว่าเป็นโปรติสตาเนี่ยพี่วาบอกว่ามันต้องถือว่าต้องมีนิวเคลียสแล้วใช่ไหมฮะ
มีนิวเคลียสแล้วอ่า
ต้องมีนิวเคลียสแล้วอ๋อนี่มีนิวเคลียสแล
เพียงแต่ว่าเซลล์หลายๆเซลล์ยังไม่ได้รวมตัวกันทำหน้าที่เดียวกันที่เรียกว่าเนื้อเยื่อ
้ว อ่าฮะ ครับผม
และในชีวิตเขาไม่มีระยะ embryo เขาก็เลยอยู่กลุ่มนี้ไปก่อน
อืม สรุปกันตอนนี้ก่อนเลยนะครับก็คือมอเนราเป็นเซลล์ที่ยังไม่มี
นิวเคลียส
นิวเคลียสมีปุ๊บปุ๊บจัดเป็นพวกอะไรเอ่ย
อ่า เป็นพวก
โปรติสตาใช่ไหมครับแต่พอเป็นเนื้อเยื่อปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะไฮโซกว่านี้
ใช่แล้ว
พี่ว่าบอกว่ามันจะมีสี่อย่างเป็นพื้นฐาน
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วถ้าเกิดมาเราดูมองแบบละเอียดเนี่ยมันจะมีออร์แกเนลอะไรอีกบ้างที่มันแบบว่าเพิ่มเข้ามา
คราวนี้เราไปพูดถึงเซลล์พืชกับเซลล์สัตว์
อ่าฮะ
อาณาจักรที่สี่ก็คืออาณาจักรพืชและอาณาจักรสุดท้ายก็คืออาณาจักรสัตว์
พืช สัตว์อืม
เซลล์เนี่ยเขาจะมีอวัยวะที่อยู่ในเซลล์อวัยวะเรียกว่าออร์แกนแต่อวัยวะที่อยู่ในเซลล์ก็เรียกว่า
ครับ ออร์แกน
organ in cell organ in cell organ in cell
organ in cell organ อ๋ออ๋ออ๋อเอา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 ออร์แกเนลโอ้ย
พูดเลยออร์แกเนลอ่า
organ in cell organelle สุดยอด
ใช่ก็คือออร์แกเนลก็คืออวัยวะในเซลล์อวัยวะในเซลล์เนี่ยจะมีหลายอย่างมากอะถ้าพูดถึงหนึ่งนะคะในเซลล์จะมีนิวเคลียสนิวเคลียสไม่ใช่ออร์แกเนลนะนิวเคลียสก็คือนิวเคลียส
นะครับ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่ะอวัยวะก็คือสิ่งที่เหลือที่อยู่รอบๆใส่รอบๆนิวเคลียสนะคะ
อ๋อ อืม
อวัยวะดังๆก็คือที่ติดกับนิวเคลียสก็จะมี endoplasmic reticulum นะทำหน้าที่สังเคราะห์สารนะส่งให้
อ๋อ
Golgi complex ทำที่รับสารและส่งออกในรูปถุง
รับสารส่งออก
vesicle
อืมอืม
อ่ะมี ออร์แกเนลที่ดังๆเช่นแวคคิโอ
ครับ แวคคิโออันนี้เหมือนกับเป็นถุงใช่ไหมฮะอ๋อ
เป็นถุงใหญ่ๆ ถุงเล็กเรียก vesicle ถ้าถุงใหญ่เรียกแวคคิโอถุงเล็ก๋เรียก
อ อ
vesicle ถ้าถุงใหญ่เรียกว่าแวคคิโออ่า
vesicle vacuole นะครับอ่า vacuole
แวคคิโอเป็นถุงบรรจุนะบรรจุสารถ้าสารนั้นเป็นอาหารพี่แม็กอาหารเรียกอะไรภาษาอังกฤษ
นะครับ ครับผม food
อ่ะก็เรียกว่า food vacuole ถ้าเป็นถุงที่ทำให้เอาน้ำใส่ขับน้ำออกก็เรียกว่า contractile vacuole
อ๋อ ปิ้วปิ้ว contract อ๋อนี่คุณคุณชื่อเหมือนกับว่าต้องไปอ่ยู่ในสัตว์เซลล์เดียวพวกนี้
ใช ใช่ในพารามีเซียม
พารามีเซียมอื
นะมี contractile vacuole เพราะพารามีเซียมอยู่ในน้ำจืดน้ำเข้าตัวตลอด
ม ตัวแตก
ใช่ก็ไม่ได้ตัวแตกไม่ได้ก็ต้องใช้ contractile vacuole เนี่ยบีบน้ำเหมือนฟองน้ำมีออร์แกเนลอีกเยอะแยะเลยอ่ะเช่นคลอโรพลาสต์
ออกไปออกไป คลอโรพลาสอันนี้ตั้งแต่ประถมเนี่ยได้ยินชื่อมาตลอดเลยคลอโรพลาส
อ่าคลอโรพลาสต์เป็นออร์แกเนล
พี่วาและแม็กก็สับสนมานานมาแล้วตกลงคลอโรเราเรียกว่าคลอโรพลาสหรือเรียกว่าคลอโรฟิล
อุ้ยน้องแม็กง่ายมากครูพี่วาจะพูดอย่างนี้ให้เด็กทุกคนเข้าใจวันนี้เลยนะคะ
อ่ามาเลยครับ
คลอโรฟิลฟิลคือสารสีเขียวแต่สารสีเขียวเนี้ยบรรจุอยู่ในถุงที่เรียกว่าคลอโรพลาสต์
คลอโรฟิลฟิล อืม อ๋อโอเค
ฟิลเล็กพาร์ทใหญ่
อ่าโอ้จำง่ายมากเลย
แต่คลอโรฟิ ลจะอยู่ในคลอโรพลาสต์จบแล้ว
จำง่ายมากเลยโอเคปึ๊บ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 
ครูพี่แม็กฟังนะการดำรงชีวิตเนี่ยบนโลกเนี่ยต้องมีเงิน
ต้องมีเงินตายละ
เงินเปรียบเหมือนคลอโรฟิล
<laughs> สะดุ้งเลยอ่ะ
แต่เงินอยู่ในกระเป๋าเงินเราเรียกกระเป๋าเงินว่าคลอโรพลาสต์
อ๋อโอเคนะครับ
แต่พี่แม็กนึกออกใช่ไหมว่าสาหร่ายสีเขียวกับน้ำเงินอ่ะเขาก็สังเคราะห์แสงได้
อ่ะฮะ
แต่เขาไม่มีกระเป๋าตังค์นะไม่มีคลอโรพลาสต์แต่เขามี
อ้าว อ๋อมีแต่คลอโรฟิลอย่างเดียวกระจายกระจายอยู่ออคือมีเงินอ่ะแต่ไม่กระเป๋าตังค์ไม่พกกระเป๋าตังค์ <laughs>
ฟิลใช่แล้วใช่ ถูกต้อง ใช่ รวยอ่ะ <laughs> ใส่ไม่พอแต่ถ้าพูดว่าออร์แกเนลที่พบเฉพาะในสัตว์
ออร์แกเนลที่พบเฉพาะในสัตว์แปลว่าไปไปผ่าพืชเจอไม่มีไม่มีอ่า
ในสัตว์เซลล์พืชจะไม่มี ไม่มีแน่นอนนะคะชื่อออร์แกเนลนั้นชื่อว่าเซนทริโอ
เซนทริโอหน้าตาเป็นยังไงครับพี่วาครับเอาคร่าว
อ๋อเป็นมันจะเกิดจากหลอดไมโครทูบูเรียงตั้งฉากกัน
ๆอ๋อเป็นหลอดหลอดเป็นหลอดหลอดจึบจึบ
ใช่เป็นหลอดหลอดแล้วจับเรียงตัวกันเป็นเก้าบวกศูนย์แบบนี้คุณพี่แม็กเนี่ยจะวาดให้ดูนะเป็นหลอดที่คือต้าตัดตามขวางอ่ามองด้านข้างจะเป็นแท่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม ครับผม เป็นแท่ง
กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่กลุ่มห้ากลุ่มหกกลุ่มเจ็ดกลุ่มแปดกลุ่มเก้าก็คือมีหลอดไมโครทูบูนะโครงสร้างที่ชื่อว่าเซนทริโอเนี่ยเกิดจากหลอดเล็กๆหลอดเราเรียกว่าทูนะเล็กๆก็เรียกว่าไมโครหลอดเล็กๆนี่เรียกว่าไมโครทูบู
ๆครับ กลุ่มเจ็ดกลุ่มแปด อืม ครับ tube อ๋อ tube micro microtubule
ใช่ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดหลอด
ยี่สิบเจ็ดหลอด
แต่มันมีเก้ากลุ่มไงกลุ่มละสามหลอด
เก้ากลุ่ม เก้าสามยี่สิบเจ็ด
ตรงกลางไม่มีก็เลยเรียกว่าศูนย์ก็เรียกว่าเก้าบวกศูนย์
<laughs> แล้วไม่เขียนสูตรไม่ได้เหรอพี่วาทำไม่ได้เหรอโอ้โห
ไม่ได้ต้องบวกเพราะโครงสร้างของซีเลีย
อ่ะฮะ
กับแฟกเจลัมเขาผ่าตัดออกมาพี่แม่ขาเกิดจากหลอดไมโครทูบูเนี่ยยี่สิบหลอด
ครับ ยี่สิบหลอดเอ้า
อ้าว ทำไมอ่ะ
ไม่เหมือนกันนะ
เขาเขียนว่าเป็นโครงสร้างแบบเก้าบวกสองเพราะเก้ากลุ่มข้างนอกเนี่ยมันกลุ่มละสองพี่แม็ก
เก้าบวกสอง สองเก้าสิบแปด
สิบแปดบวกตรงกลางอีกสองหลอดเป็น
อืมเพราะฉะนั้นเก้าบวกศูนย์นี่เป็นการบอกว่านะครับเป็น่ยี่สิบเจ็ดหลอดนะอ่า
ยี่สิบ ใช ใช่เก้าบวกศูนย์ได้ยี่สิบเจ็ดนะชีวะนะแต่ถ้าเก้าบวกสองได้ยี่สิบเห็นไหมเอ
โอเค โอ้โห
อ
นะครับ
นี่คือโครงสร้างที่
นะฮะหลอดนี่คือ microtubule นะฮะรวมกัน่ปุ๊บเรียก
ใช
centriole ใช่ไหมครับอื
ใช่ค่ะ
มเซนทริโอ
อ่าสรุปพี่แม็กจำอย่างนี้ให้พาน้องๆจำอย่างนี้
ครับผม มาครับน้องๆครับ
เซลล์พืชนะจะมีสอง C ที่ไม่เหมือนกับเซลล์สัตว์ ก็คือ cell wall กับคลอโรพลาสต์พูดค่ะ
เซลล์พืชมีสอง C อืม cell wall กับคลอโรพลาส
cell wall กับคลอโรพลาสต์ในคลอโรพลาสต์ถึงจะมีคลอโรฟิลล์อ่า
ฟิล คลอโรพลาสมีคลอโรฟิลโอเคโอเค
ฟิลอยู่ข้างใน อ่ะพืชต่างจากสัตว์ตรงไหนมี cell wall กับคลอโรพลาสต์และ
กับคลอโรพลาส
C เดียวที่สัตว์มีไม่เหมือนกับพืช C เดียวนะคือเซนทริโอเป็นออร์แกเนลที่ช่วยในการแบ่งเซลล์
อ๋อเซนทริโอ อ๋ออ๋ออ๋อตอนจังหวะที่เซลล์มันจะแบบ
ใช่แบ่งโครโมโซมใช่ค่ะ
ออกมา นั้นต้องมีตัวช่วยเซนทริโอนะครั่บช่วยในการแบ่งเซลล์
ใช แบ่งเซลล์ นอกจากนี้ก็จะมีออร์แกเนลชื่อว่าไซโตสเคเลตันทำหน้าที่ค้ำจูนมีไรโบโซมที่เรารู้จักใช่ไหม
โอ้โห ครับ โอ้ skeleton นี่มันแปลว่าอะไรครับแบบ
โครงสร้างโครงล่างนะไซโตก็คือโครงสร้างค้ำจูนในเซลล์ไซโตแปลว่าเซลล์
โครงสร้างใช่ไหมฮะอ๋อ ครับ ไซโตแปลว่าเซลล์อ่าฮะ
ก็คือโครงสร้างค้ำจุนเซลล์นะจริงๆแล้วเวลาเราจำออร์แกเนลหรืออวัยวะในเซลล์เขาจะแบ่งออร์แกเนลไปสองกลุ่มกลุ่มที่มีเยื่อหุ้มกับไม่มีเยื่อหุ้ม
ครับ มีเยื่อหุ้มและไม่มีเยื่อหุ้ม
อ่าเอาจำแบบไม่มีเยื่อหุ้มก่อนเซนไรไซไร้เยื่อหุ้มพูดเซนไรไซ
อ่ะ เซนไรไซ เซนไรไซเออไร้เยื่อหุ้มนะครับ
ย้ายเยื่อหุ้มอ่ะสรุปออร์แกเนลกลุ่มแรกไม่มีเยื่อหุ้มอ่า
ไม่มีเยื่อหุ้ม
ไม่มีเยื่อหุ้มออร์แกเนลนะนะมีสามอันหนึ่งเซนก็คือเซนทริโอ
ครับผม
ไรก็คือไรโบโซม
ครับผม
ไซก็คือไซโทสเคเลตัน
ไซโทสเคเลตันครับผม
เก่งมากกลุ่มที่สองมีเยื่อหุ้มอ่า มีเยื่อหุ้มเนี่ยมันก็มีเยื่อหุ้มสองกลุ่มเยื่อหุ้มสองชั้นกับเยื่อหุ้มหนึ่งชั้น
ครับ อื
เยื่อหุ้มสองชั้นมีสองคนก็คือ
ม
คลอโรพลาสต์ที่เรารู้จักกัน
ครับผม
และออร์แกเนลที่สำคัญมาชื่อว่าไมโทคอนเดรียนะคะ
ไม่อันนี้เนี่ย
ดังมาก
ดังมากต้องขอลายเซ็นเลยมีลายเซ็นเขาไหม
ใช่มีแล้วเขาเป็นออร์แกเนลที่ใช้ในการผลิตสารพลังงานสูงหรือสร้างพลังงานให้กับเรา
<laughs> แปลว่าในเซลล์ที่เราแบบดึกดักดึกดักเนี่ย
เซลล์ไหนที่ต้องการพลังงานเยอะพี่แม็กก็จะต้องมีไมโทคอนเดรียเยอะ
พวกหัวใจไหม
น่าใช่เลยมีเยอะหัวใจเต้นแรง
โอ้ โอ้โห ปัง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 
หน้าแดงทุกที เนี่ยจะมีไมโทคอนเดรียเยอะนะคะมากกว่ากล้ามเนื้อเพราะกล้ามเนื้อก็ไม่ได้ทำงานเยอะเท่าไมโทคอนเดรีย
นะฮะ ไมโทคอนเดรีย อืมนะฮะ
ไม่มีไมโทคอนเดรียเยอะเท่าหัวใจเพราะหัวใจก็ต้องเต้นตลอดเวลา
เท่า ตลอดเวลาจนกว่าเราจะ
หยุดไม่ได้
สิ้นชีพนะฮะเขาบอกว่าไมโทคอนเดรียเนี่ยเป็นเรื่องของพลังงานแล้ว
เลย
ไอ เอ
เอ ที พีอ่าเป็นสารพลังงานสูงนะคะอ่าก็เปรียบเหมือนพลังงานในเซลล์นั่นแหละอ่ะ
อ๋อ เอ ที พีเอ ทีพี เอที พี สารพลังงานสูง ครับ
นะและออร์แกเนลสุดท้ายก็คือกลุ่มที่มีเยื่อหุ้มชั้นเดียว
เยื่อหุ้มชั้นเดียว
ใช่ก็แต่ endoplasmic reticulum ก็คือ อี อาร์นะ
อ๋อแล้วเราจะเรียกว่าร่างแหเอนโดหรืออะไรหรือยังไงครับพี่วา
โอพาซึมอ่าภาษาไทยจะเรียกว่าร่างแหเอนโดพลาซึม
ร่างแหเอนโดพลาซึม
อ่าเพราะรูปร่างมันเหมือนร่างแห
ครับผม
นะคะ ร่างแหเนี้ยจะทำที่ผลิตสารแล้วส่งให้ออร์แกเนลที่มีเยื่อหุ้มชั้นเดียวชื่อว่า Golgi
อื
complex หรือ Golgi body ก็ได้มีหลายชื่อเลย
ม ครับผม
และกลอยจิเนี่ยก็ส่งสารออกในรูปของถุงที่ชื่อว่าเวสิเคิล ถ้าถุงนั้นมีน้ำย่อยอยู่ข้างในเปลี่ยนชื่อเลยพี่แม็กชื่อว่าไลโซโซม
อ๋อ ครับผม ครับผม
ลอลิงนะคะไลโซโซม
ไลโซโซมไลโซโซม
คล้ายๆกับไรโบโซม
นั่นน่ะสิอันนี้สับสนมานานมากแล้วนะ
มามาจำอย่างนี้ไล มาจากคำว่า lysis แปลว่าย่อย
lysis แปลว่าย่อยนะครับอื่
ใช แต่คำว่าโซมก็คือถุงแปลว่าถุงเนี้ยมีน้ำย่อยอยู่ข้างใน
ม มีน้ำย่อยแล้วมันเอาน้ำย่อยไว้ทำอะไรครับเนี่ย
ก็ย่อยสลายอย่างเช่น
ย่อยสลาย
ถ้าพี่แม็กเป็นอะมีบาเวลาอยากกินอะไรก็จะยื่นเท้าเทียมใช่ไหมไปโอบล้อมเกิดเป็นถุงจากนั้นก็ต้องมีการย่อยก็เอาน้ำย่อยในไลโซโซมเนี่ยรวมตัวกับถุงนั้นย่อย
ใช่ ย่อย อ๋อที่เมื่อกี้ที่แบบยื่นเท้าเทียมไปปุ๊บพอได้เข้ามาปุ๊บแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่
ซัดไปด้วยไลโซโซมเลยลุยเลย
ใช่ ทุกออร์แกเนลก็มีหน้าที่ของเขา
อื ม นะฮะ
ทำงานสัมพันธ์กันอยู่ในเซลล์อ่าแปลว่าเซลล์หนึ่งเซลล์เนี่ยมีอะไรอะไรเยอะมาก
โห เยอะ ให้อาจารย์วาสรุปนิดนึงนะครับเราเริ่มต้นจากที่นะฮะโรเบิร์ตฮุกเจอแค่
ค่ะ เซลล์
เซลล์
อ่า
ช่องปุ๊บแล้วหายเลยนะ
หายเลยเป็นเซลล์ตายจะได้ค้นพบว่าเซลล์คือหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต
แล้วก็ให้นึกถึงชามบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะฮะ
อ่าใช่สี่อย่างนะคะที่เป็นเซลล์เยื่อหุ้มเซลล์
เยื่อหุ้มเซลล์
ของเหลวในเซลล์เรียกไซโตโซลนะต้องมีสารพันธุกรรมนะ nucleic acid และก็ต้องมีออร์แกเนลที่ชื่อว่าไรโบโซม
ไซโทซอล ครับผม
ดังนั้นออร์แกเนลเดียวที่พบในเซลล์ทุกเซลล์คือไรโบโซม
อืม ไรโบโซม
แต่ว่าเซลล์ชั้นต่ำเนี่ยอาจจะมีวิวัฒนาการต่ำเนี่ยอาจจะมีออร์แกเนลไม่เยอะแต่เซลล์ชั้นสูงเนี่ยก็จะมีออร์แกเนลซับซ้อนขึ้นมา
อ่าฮะ อ๋อคือถ้ามีเยื่อหุ้ม
อ่า
อาร์เอ็น เอ ดี เอ็น เอ ไว้ปุ๊บจัดว่าเป็นนิวเคลียสนะครับถ้าไม่มีก็แบบว่านะครับ
นิวเคลียส เป็นเซลล์วิวัฒนาการต่ำ
อ่าเป็นโพคาริโอตอ่า
ใช่มีนิวเคลียสเรียกว่ายูคาริโอต
ยูคาริโอตโพคาริโอต
และเซลล์ยูคาริโอตก็จะมีออร์แกเนลซับซ้อนอยู่ข้างในที่เรารู้จักกันหลายๆตัว
อ่าฮะครับผมตัวที่
แต่โปรคาริโอตไม่มีนะ
ไม่มี
อ่าไม่มีออร์แกเนลซับซ้อนที่เราเรียนนะ
โพคาริโอตคือแบบแบบ basic ที่สุดเลย
ใช่ basic ที่สุดสี่อย่าง
พื้นฐานสุดๆเลยอ๋อนะครับ
ใช่แต่ที่เรากำลังเรียนอยู่เนี่ยเป็นเซลล์เป็นออร์แกเนลหรืออวัยวะในเซลล์ของเซลล์ยูคาริโอต
ยูคาริโอตนะครับ และทีนี้ก็พบว่าในยูคาริโอตเนี่ยนะครับมันก็จะมีโปรติสตาใช่ไหมฮะ
ก็จะมีอวัยวะในเซลล์ อ่ามีอาณาจักรโปรติสตา ฟังใจ
ฟังใจ
พืชและสัตว์
พืชและสัตว์นะครับโปรติสตาคือความหลากหลายชั้นคล้ายไปหมดเลยแต่ก็ไม่ใช่
คล้ายทุกอย่าง ใช่ คล้ายพืชชื่ออะไร สา
สาหร่ายเขียวกันน้ำเงิน
ไม่ใช่ถ้าคล้ายพืชชื่อว่าสาหร่าย
เดี๋ยวก่อน สาหร่าย
คล้ายราชื่อราเมือก
อ๋อคล้ายพืช ชื่อสาหร่ายคล้ายราชื่อราเมือกคล้ายสัตว์ก็คือเป็นพวก
ชื่อราเมือก
มีอะมีบา
โปรโตซัว
โปรโตซัวนะครับอะมีบาอ๋อ
นะอะมีบายูกีนาพารามีเซียมไปแล้วแล้วอะมีบายูกีนา
อืม พาราน่าพารามีเซียมอะมีบายูกีน่าพารามีเซียมฟังจายย่อยสลาย
อ่ะกลุ่มที่สามคือฟังใจเป็นผู้ย่อยสลาย แล้วก็มีผนังเซลล์เป็นไคติน
มีผนังเซลล์เอ้ามีผนัง่เซลล์ปุ๊บนึกว่าเป็นพืช
ใช อืมสิ่งมีชีวิตอื่นก็มีแบคทีเรียก็มีผนังเซลล์เหมือนกันสาหร่ายก็มีผนังเซลล์ลาก็มีผนังเซลล์
อื มอ๋อผนังเซลล์ ครับ ราก็มี
แต่ลาเมือกไม่มีนะ
ราเมือกไม่มี
อ่าใช่อ่าใช่แต่สัตว์ก็ไม่มี
เธอหยุดเลยเธอเป็นราเมือก วันนี้เรียนนะพี่วามีคนร้องไห้เยอะเลยอ่ะ
อ่า เยอะใช่ไหม
ฉันทำไมฉันทำไมฉันไปไม่ถึง <laughs> นะเอาละครับแล้วก็ได้รูปสวยๆมานะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไปทำเป็น mind map นะครับเป็นสรุปนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับอาจารย์วาเลนไทน์มากๆเลยนะครับที่มาสอนนะครับรายละเอียดต่างๆแล้วก็มีเทคนิคการจำเยอะมากนะครับไรโบโซมสังเคราะห์โปรตีน
อือ
โอ้เสียงก็ดีนะครับงั้นเราพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับที่ตั้งใจเรียนและจดไปพร้อมกันกับรายการวาดวิทย์สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ จากตอนแรกที่อ่านเองนะครับพบว่ามันมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะครับแต่พออาจารย์วานะครับมาสรุปให้นะครับว่าขั้นตอนนะครับตั้งแต่เซลล์ที่มีออร์แกเนลน้อยนะครับไปจนถึงที่มีออร์แกเนลซับซ้อนต่างๆเนี่ยมันมีขั้นตอนอย่างไรนะก็เข้าใจได้ง่ายมากขึ้นครับและในครั้งนี้เราได้เลคเชอร์นี้ออกมาครับตะแดมนี่เลยครับสรุปเลคเชอร์เนื้อหานะครับซึ่งทุกคนก็คงจะวาดตามกันแล้วใช่ไหมครับแล้วครั้งหน้านะครับเตรียมปากกาให้พร้อมครับกลับมาเจอกันกับวาดวิทย์
น่ากลัวมาก
ห้องว่างเปล่า
ใช่เป็นห้องว่างเปล่า
เหมือนกระเป๋าเงินตอนนี้นะฮะเปิดมาตกใจ
ใช่ ที่ว่างมาก ทุกวันนี้ลดทุกอย่างยกเว้นน้ำหนักนะคะเฮ้ยโนทั้งเงินด้วยแค่อ้าปากก็รู้แล้วไข่นี่ก็ใหญ่สารสีเขียวเรียกว่าคลอโรฟิลล์
อ่าโอเค นะฮะ นะ ปิ้วปิ้วปิ้วเล็กวันนี้เรียนนะพี่วามีคนร้องไห้เยอะเลยอ่ะ
เก่งมากอ่ะ เยอะใช่ไหม
ฉันทำไมฉันทำไมฉันไปไม่ถึง
<laughs>